ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ผมก็มีโอกาสมาหาพ่อแก่นนะครับ เพิ่นก็มีเลขหวยสูตรหวยเด็ดให้เพิ่นให้เบิ่งให้ชมกันนะครับเลขเก่งเลขล็อกเพิ่นก็ถูกมาทุกงวดเข้าทุกงวดนะครับบางงานก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็มีโอกาสได้มาถามเพิ่นมา ขอถามสัมภาษณ์เพิ่นนะครับเพิ่นก็เขียนตัวเลขให้เนาะครับพี่น้องก็สิได้เบิ่งให้ชมกัน ตามผมบ่เลยมาเบิ่งนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทาง เขามาเบิ่งมาชมว่าเพิ่นสิให้ตัวใดแน่ มีเก่งมีวิ่งตัวใดแน่มี หวยเด่นตัวใดครับ ก็เตรียมประกาศจดไว้นะครับ ตามผมไว้บ้างครับ
ห้าหกงวดเจ็ดงวดแล้วบ่
เจ็ดงวด
เจ็ดงวดเนาะค่ะ
เออตั้งแต่เขามาเนาะ
พาดเข้ามาเจ็ดงวด
ถ้าเล่นเลขวิ่งนี่สิบ่พลาดจักเที่ยเลย
โอ้เลขวิ่งบ่เคยพลาดเลย
คันวิ่ง แม่นแม่น เลขวิ่งนี่สิเข้าทุกงวดเลยอะคือว่าหัน ว่าหันก็วิ่งบอกให้วิ่งหากับสองเต็มเลย มันก็เข้าเนาะเข้าทั้งหากับสองเนาะ
ครับ
คันวิ่งหากับสองนี่เข้าเบิด
โอ้ได้ยินไหม
ว่าหันก็ได้วิ่งหาวิ่งสองจะเข้าเบิดเลย
วันนี้มือแรงก็สิไปอัดถ้ำอีกตายแล้วค่อยอะ
นับดู
ตามเขาเจ้าโทรมาเลขวิ่งนี่บอกให้ว่าวิ่งหาเต็มประตูเลยบอกให้วิ่งไปเลย แล้วก็สองวิ่งบนไปเลยหาก็ไปขึ้นบนน้ำกันเนาะ
งวดที่แล้วนี่ติ
ครับ
แม่นแม่นวันที่ผ่านมาเนี่ย
งวดที่แล้ว
พระเจ้าก็เลย
โอ้งวดที่แล้วบอกวิ่งสองกับวิ่งห้า
วิ่งสองก็วิ่งหา มันไปเข่าบนทั้งคู่ ขึ้นบนทั้งคู่ สองให้วิ่งบน แต่ว่าหาให้วิ่งล่างแต่ว่าหาก็ไปขึ้นบนน้ำกัน ไปขึ้นบนน้ำกัน
แต่ว่าส่วนสองตัวนี่เขาย่นบ่ครับ
เขามันก็เขามาตลอด
เขายังเขา35บ่หรือเขา
เขาสาม
83
แม่นเขาสามหา
อ๋อครับ
สองสามหา เขา
เดี๋ยวให้พ่อมันเฮ็ดให้เบิ่ง
ตัวเลขพอเขียนไว้ไปให้บ่ได้เขียน
บ้านเขียนดิ
บ่ให้
เอาสมมติมา
พ่อเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเลยเอาสดๆร้อนๆเลย
เอาให้พ่อเขียนใส่ในกระดาษนี่โลดเนาะ
เอา ครับเอาค่าโค้งเลย
ตัวใดเป็นตัวใดก็ให้เพิ่นว่าให้ฟัง
ค่าคงแล้วเนาะ
ครับเอา
จะได้รู้จักเนาะ
โลดเด้อแม่นบ่
ครับเบิ่งกันจ้าๆโลด
เอาเบิ่งกันจ้าๆเลยวันนี้ งวดประจำวันที่30 ธค2564 30 ธันวาคม 2564เลขจับคู่เลขเป็นหลัก เลขเป็นหลักในงวดนี้เด้อ จะเป็น2 2 2 9 9 9 9 ถ้าหากเพิ่นมานำกันเนาะ วิ่งไปเลย วิ่ง2กับ9
2กับ9
คือเก่า วิ่ง2กับ9ถ้าวิ่ง2กับ9วิ่ง2กับ9แล้วถ้าหากว่า2กับ9บ่มานำกันนี่2จะไปคู่กับตัวใด2ก็ต้องคู่กับ7คู่กับ5คู่กับ1คู่กับ0หลัก2จะไปคู่กันกับตัวนี้
ถ้ามา2เนาะ
2 5แล้ว ถ้า9ขันบ่มาคู่กับ2ถ้าหากว่ามาคู่กันก็คือ2 9ตัวเดียวแต่ขันเพิ่นบ่มาคู่กับ2นี่เพิ่นจะมีตัวใดเพิ่นจะมี คู่ของเพิ่นจะมีอยู่7 9 5 9 2 9ได้แล้วเนาะ2 9นี่คือตัวนี้เป็นตัวอย่างเราเด้อ
ครับ
บ่ให้อีก59 19 09ตัวนี้บ่มีมาบ่ฮอดเบิดแล้ว
สิเป็นล่างเป็นบนนั่นอยู่ฝั่งไหนครับหรือว่า
ล่างบน ตัวติด2มันจะเป็นบน ตัวติด2จะเป็นบนเด้อ ติด2เป็นบนจะมีตัวไร ติด2เป็นบน
นี่ตัวเน้นมาครับนี่
นี่คือตัวเน้นเด้อวงกลมให้คือเป็นตัวเน้นเด้อ
เป็นบนเป็นเน้น
เป็นตัวเน้นเด้อ สองวงนี่เป็นตัวเน้น บนแล้วล่าง สอบมากที่สุด59เด้อ59แล้วก็19งวดนี้เด้อ
เป็นตัวมากที่สุดเนาะ
แมน เอา นี่จะให้ เป็นตัวเน้น นี่ตัวนี้แถวนี้เป็นล่างเด้อ แถวติดเก้านี่เป็นล่างแถวติดสองนี่เป็นบน งวดนี้
ครับเขียนบนเขียนล่างให้นำครับ
เขียนบนเนาะ จะเขียนบอกว่า วิ่งเนาะ
ครับ
วิ่ง9วิ่ง2 วิ่งเก้าวิ่งสอง แล้ว
บนล่าง
บน ล่างแถวนี้เป็นล่างแถวนี้เป็นบนเด้อ
อันนี้พอเฮาซื้อวางไดครับ
ครับผมเอาเบอร์โทรนำบ่ อ๋อ
ครับ
แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
วิ่ง2กับ9นะคะเนาะชุดบนนะคะ2 7 2 5 2 1 2 0นะคะแล้วก็ชุดล่างนะคะ7 9 5 9 1 9 0 9นะคะเนาะ บนพ่อเพิ่นเน้นไปที่27กับ25นะคะล่างเน้นไปที่59กับ19นะคะเนาะแคปหน้าจอเด้อค่ะถ้าพี่น้องมักกระจัดนะคะเนาะถ้าขัดกระพานนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องคะสนับสนุนนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ครับพี่น้องส่วนตัวเลขนะครับมีประกาศจดไว้ครับเพื่อเปลี่ยนแนวทางครับนี่บน ส่วนเป็นบนนี่ก็จะมี2มี27 25 21 20เป็นบนนะครับ ส่วนล่างนี่ก็มี
พ่อเขียนเบอร์นะ
79
มันก็ มาเบิ่งแล้วมันเข้ากันกับอันเลขพุ่มของเฮา
59 19 09 ครับส่วนทางล่างนะครับ
อ้าวเลขพุ่มมันก็เข้ากันตัวเลข
ส่วน 2กับ 9เป็น
สามจุด
2 5
เลขวิ่งเป็นว่าสั่นครับถ้าประมาณน้ำกันคือ
2 5
25ก็ติดแต่ว่า 59นี่95นี่ก็ติดนะ
สีมากแบบนี้ครับ แยกซ้ายแยกขวา
ต้นตะเคียน
ถ้ามาน้ำกันก็คือมา 29สั่นเป็นว่า
ก็ต้นตะเคียนแม่น เบอร์โทรเนาะ
เพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็
เบอร์โทร
พี่น้าบอกนะครับเพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อเป็นแนวทางครับผมพอรวยได้มานำเสนอพี่น้อง
0
FC กับท่านทุกคนได้เบิ่งได้ชมกัน
6 5
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ
6 4 7
กด
2
แชร์ออกไปกดติดตามแม่นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆเด็ดๆต่อไปนะครับพี่น้อง
7 8 5
ครับขอบคุณขอบคุณนะครับ ครับพี่น้องก็สิเข้าใจกันเนาะครับเรียกพ่อแก่นนะครับ พ่อแก่นเพิ่นก็ให้มาแล้วครับเป็นเลขสูตรหวยคำนวณเพิ่น ก็ให้ถูกมา ติดต่อกันมาทุกงวดครับงวดบางงานกับเขาทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่ง งวดนี้เพิ่นวิ่ง2วิ่ง9แต่ว่ามา29ก็คือที่เป็นแยกซ้ายแยกขวาเป็นบนเป็นล่าง ครับเพิ่นก็แยกไม่แล้วนะครับ มีประกาศกระโจดด้วยครับเพียปิดแนวทางครับพงผู้รวยกะ มาเบิ่งมาไทยมาทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มกัน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทางช่องสีประพาสกันติดตามพี่ไว้ไม่ต่อไป กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อสงสารพงผู้รวยนะครับ ลำบากด้วยกัน ไปทำมาหากิบไปนั่นไปนี่ ก็บ่มีเงินที่เดินทางไป ดูน้ำมันรถก็มาพังมาเพก็เลยได้ซ่อมไปแล้วแล้วก็ยัง ปัดไปเบิ่นมากครับแต่ก็ทำมาด่วนนะครับแต่ว่าบ่มีคนเบิ่งบ่มีคนติดตาม เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเรามาติดตามพงผู้เลยนำนะครับ ว่าสิได้มีค่าไปค่ามานะครับเด้อ ผมก็ จำเป็นผมก็ต้องไปคือเก่า ถอยได้ ท้อได้แต่ถอยบ่ได้ครับพี่น้องผมก็ได้มานำเสนอให้พี่น้องสู้ต่อไป อย่าได้เบิ่งชมต่อไปนะครับ กับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ ปีใหม่เข้ามาแล้ว ขอให้ได้โชคได้ลาภทั่วหน้าทั่วตากัน ให้มีเงินมีทองนะครับเด้อปีใหม่ ปีใหม่ปีนี้พี่น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกท่านทุกคน อายุมั่นขวัญยืนขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อพงผู้รวยกะ ภาวนาทุกท่านให้มีโชคมีลาภนำกัน ผมก็อยากมีคือกันอยากมีโชคคือกันครับแต่ว่าก็จำเป็นนะครับได้บ่ได้ก็พิจารณาก็บ่เป็นหยัง ถือว่า ให้เพียพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ พอได้กินได้ท่านนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงกันครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง